ไปดูใช่
เปิดแล้วตัดได้เลย
กระโปรงชีฟอง
ญี่ปุ่นป้ายวิวอ่ะลูกค้าป้ายเขาจะมีทางข้างหน้าแล้วก็ทางท้ายเนาะ เขามีสองป้ายกระโปรงญี่ปุ่นป้ายวิวค่ะล็อตใหม่ป้ายดูกัน แม่ราคาใหม่นะ ป้ายวิวนะคะกระโปรงชีฟองนะแต่ว่าหนูก็ขายราคาเบาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเนาะป้ายวิวนะคะน้องเขาเป็นชีฟองซิลอะไรประมาณนี้นะคะลูกค้า
ตัวเราก็หอมหอมหอม
ป้ายวิวนะคะ ใครรับลูกรีวิวพี่แจ้งนะ
รีบใจเลยเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
อุ๊ย เดี๋ยวไม่ทัน
รีบแจ้งนะจ๊ะ
อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยตัวนี้เป็นชีฟองแบบ สไตล์แบบโบฮีเมียนลูกค้าน่ารักมากอันนี้ยูนิโคเหรอ
ไม่ได้ดูแบ
ไม่ดูแบรนด์ลูกค้าน่ารักมากนะคะใครรับพี่แจ้งได้เลยนะคะกระสอบหนึ่งประมาณ180ตัวตกตีกลมๆก็ประมาณตัว 10 กว่าบาทนะคะลูกค้า10กว่าบาทเอิร์ธค่ะเอิร์ธชีฟอง
เอิร์ด นี่เอิร์ดน่ารักมาก
นี่เข้ากับเสื้อเฉย หนูจะไปแบบว่า
นี่ล่วงป่ะ
เหนื่อยๆเรื่อยๆ ลูกค้าส่วนใคร F ไอตัวงานเซลล์หลุดจองนะพี่ต้องไปที่โพสต์เลยนะคะคอมเมนต์เอาเลยนะ หลังแชทหลังบ้านน่าจะไม่อยู่นะน้องเขาเป็นระบบลบนะ
สีดำสวยมาก
สวยมากคือญี่ปุ่นอ่ะชอบใส่สีอย่างเงี้ยจริงๆนะ อันนี้ของกาเซียค่ะกาเซียไซส์ L สวยมากเป็นสีพีช สวยมากสีดำเธอ เป็นแบบพองๆเล็กๆเล็กๆเลย
นี่จียูสวย
โอ้โหสวยมาก
สีม่วงค่ะไม่ปกติ สวยมาก
น่ารักมากอ่ะ ใส่ได้ปะ
ใส่แล้วหนึ่ง เอาหยิบขึ้นมาหล่นลงไปแล้ว อันนี้จะเป็นแบบมุ้งมุ้ง
นี่ค่ะ
น่ารักออกลูกสาว
ใส่ไม่ได้
เป็นมุ้งมุ้งน่ารักมากสวยมาก
โชว์ตูดใหญ่วางงั้น
กระโปรงมันตัวใหญ่ไปใช่ไหม
สงสารน้อง
ไม่มันเล็กไป
นี่ใส่นี่ไปเนี่ย
น้องเป็นญี่ปุ่นนะคะลูกค้าป้ายวิวตัวนี้เป็นล็อตใหม่อูเสดาตัวนี้ค่ะ
คุณแม่แล้วก็
2,500 ครับชุนช็อต
ให้ลูกค้าดูทุกตัวเลยนะ
สวยมาก
จียูจียู
ล็อตเก่าไม่มีแล้ว
ลูกค้า
จียูสวยมากจีฟอง
นะพี่ล็อตเก่าไม่เหลือเลยจริงๆอ่ะ
รอ
คราวที่แล้วราคามันขึ้นมาแล้วแหละแต่หนูก็ยันขายราคาเดิมไปก่อน
ลูกค้าหนูจะบอกว่ามีของรีบเอาเพราะว่า มีช่วงหนึ่งที่หนูคีแบบหูลูกค้าขายออกหมดเลยแล้วก็หายไปเลยเพราะว่าของหมด
ของหมด
อันนี้คือของเข้าแล้วนะคะรีบเลยอย่าช้า เพราะว่าเป็นงานขายดีอยู่เหมือนกันค่ะลูกค้า
น่ารัก
มันเป็นกระโปรงที่สามารถใส่ทำงานได้เนาะลูกค้า
เที่ยวได้ด้วย
ใช่
นี่ซิลค่ะ
ดูดีด้วยค่ะ
อืมตัวนี้หอมมาก
ของญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบว่าเรียบหรูดูแพงเนาะลูกค้า
เคชาหน่อย
อาจจะแบบไม่ได้เป็นลายที่เยอะนะคะ
สวยมากเลย
ลูกค้าแต่ว่าเป็นงานดูดีเนาะ
ใช่เป็นแบบเบาๆงานเบาๆทำงานได้เที่ยวได้
ใช่ มินิมอลมูจิแบบนี้
อันนี้เป็นแบบสักน่ารักมาก
มีสั้นปนบ้างนิดหน่อยเนาะลูกค้ามีสั้นยาวรวมกันเนาะ
กางเกงยีนเด็กมายังคะ
ยังจ้ะวันนี้มีกางเกงเด็กล้วน 3,500 บ้าอินสีส้ม
อืม
Uniqlo
อืมโคสอง
เป็นกางเกง
คุณดูดิ
ตัวเนี่ย
ซับหรือเปล่า เป็นซับไง นี่นะแม่ใช่ป่ะ แล้วอันนี้ซับข้างในหรือเปล่าเนี่ย Uniqlo น่าจะเป็นซับอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะใช่สองตัวอย่างนี้ป่ะแม่น่าจะ
ดีเลยใส่ได้2 วัน
วันละตัว
ไปแล้ว
เป็น silk นะลูกค้าสวยมากลูกค้าจะถ้าสีเข้มๆอย่างเงี้ยพี่จะเห็นยากนิดนึงเนาะเขาจะออกแบบสีน้ำสีกรมนะคะแต่สวยมากเป็นผ้า
อาร์มหนึ่งเดือนเยอะอาร์มอ่ะ
silk
ไออาร์ม3 เดือนเยอะ
ข้างหน้าเขาน่าจะมี สอง
นี่ค่ะ
ซับสองชั้น
สวยมาก ลูกค้า
อืม
งานดีเหมือนเดิมนะคะงานดีเหมือนเดิม
งานดี ตรงปกไม่จกตา
มีขนมชั้น
ไม่เคยคิดก่อน
เนี่ย อย่างเนี้ย เรียบร้อยทรงแบบเอยาวผ่าข้าง
ยูนิโค
สวยมาก
Uniqlo GU standby อยู่แล้วว่าต้องมีแน่นอนนะคะใส่แล้ว Uniqlo ป้ายดำค่ะ สวยมากใส่แล้วดูเป็นคุณหนูกระโปรงลูกคุณ
คุณหนูคุณนายมาก ลูกค้าราคา25นะคะ ลูกรีวิวเหลือแค่23แม่คุ้มมาก
คุณเถอะยังไงก็ตกตัวละประมาณ10 กว่าบาทเท่านั้นเองพี่ต้องหารให้น้องหน่อยได้ไหมคะ
จริง
อะไรคะ
ประมาณ180ตัวค่ะกระสอบนี้25 ตัวรีวิวเหลือ23
เดี๋ยวจำนวน เป๊ะๆเดี๋ยวเรานับให้กันอีกที
อืม
ใช่อุ้ยนี่ม่วงสวยมงกุฎน่ารัก
อุ้ยสวยของหนูก็สวยนะ
ฉันชอบตัวนี้
คลาสสิก ใส่ทำงานอุ้ย
สวยมงกุฎ
เนี่ยกับเสื้อแบบได้เลย
ไปเลย สวย ชอบ
อืม
ยังไงเราดอกยืนหนึ่งไว้ก่อน
ไม่ดูดิ ลูกค้าจ๋า
ป้ายห้อย
สวยมาก
โพซ่า
ไม่ถึง 14 บาทค่ะ
อ่ะประมาณ14
โห
บาทตีกลมๆให้ต้นทุนประมาณ14 บาทต่อตัวพี่14 บาทต่อตัวค่ะ
โหลด
ตีให้กลมๆนะ
แล้วดูดิ มีป้ายห้อยมาด้วยลูกค้า ไปหาจากไหนยูนิคอน ยูนิคอน ยูนิโค
ตอน
เพิ่งจะเด้งอย่างเนี้ย
รีบ
เนี่ย3ไลฟ์เพิ่งจะมีเด้งมานะ
มันไม่แจ้งเตือนนะเป็นอะไรก็ไม่รู้จะปิดไลฟ์นี้อยู่ละลูกค้าตัวนี้หางฟ้าสวยมากญี่ปุ่นเนาะเขาฮิตทรงแบบนี้กันลูกค้าหางฟ้า
ลูกค้าตัวนี้สวยมาก
อืม
หนูเห็นมา2 ปีแล้วว่าเรายังไม่ฮิตสักทีสวยจังเลยตัวนี้
ลูกค้า
ไซส์ใหญ่ก็มีเห็นไหมอันนี้พี่จูใส่ได้ไหมลูก
ได้ อันนี้ก็สวยมาก
สวยน่ารัก
อืม
พี่เปิ้ลหนูคิดว่าพี่ควรใส่ตัวนี้ เพราะว่า
พี่ใส่ได้เหรอลูก
ดูดิ อันนี้
ใช่ มันดูดีไง
นางเงือก
โอ้ยเนี่ยญี่ปุ่นเขาฮิตแบบนี้กันนี่สวยซิลสวยมาก
สวยมาก ใส่ได้ไหมอะ
ใส่ได้เห็นเป็นผ้ายืด นี่แม่ใส่ได้เหรอลูกค่ะ
ไม่รอด
อืม
ลูกค้าสวยมาก
หยุด
แต่ว่าคือหนูสะโพกใหญ่มันไม่ได้ ลูกค้าดู
พี่ พี่ใส่ได้ไหม
นี่
สวยทำไมจะไม่ได้
ไม่เห็น
เห็นไหมได้ใส่เข็มขัด
โอ้ยอยู่ดีๆก็เป็นสาวออฟฟิศเฉยเลย
ไม่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อยู่ดี
นี่
นี่สไตล์โอ้ยอันนี้ของแม่
ลูกค้าดูก่อน ลูกค้าดูคือสวยมาก
เนาะสวยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแม่แล้วแต่ชอบ
เนี่ยอันนี้คือแบบว่าคาเฟ่ได้เลยเนี่ย
โอเคได้
เป็นนักเรียนญี่ปุ่นไหม
ตัวนี้หอม
ให้
เหมือน
เนี่ยอะดู
ไม่เอา
ใส่เสื้อมาลองกระโปรงอะ
เออ สวยมากเห็นไหมลูกค้า ใส่ทำงานได้เลยนะ
ไม่เอา
อันนี้ของ Global Work ค่ะ
จี ยู
Work หรือ Walk วะ Work ค่ะลูกค้า
21
เฮ้ยน้องชอบจุดโพกระดอดดิ น่ารัก
อุ้ยดูหน้าสลังยาวอลังการงานสร้าง
มาดูโอ๊ย เธอเหมือนกันปะ
เนี่ยจูเนียร์ก็ชอบ
ใช่แล้วจ้า
จูเนียร์
โอ๊ยคู่แฝดจ้ะ
จูเนียร์
ดูสิ
สวย
น่ารักลูกค้าน่ารักมากอันนี้สไตล์แบบ
จูเนียร์ชอบชอบ
ใช่ ไม่ได้ชอบหรอกขาใหญ่ใส่แล้วมันร้อน
เรียกว่าอะไร
อ๋อ
อุ้ยไม่ได้อันนี้มัน
โซฟาใหญ่
เขาเรียกอะไรนะแม่นะเขาเรียกสไตล์อะไรนะ
หนูลองให้ดูไม่ได้มันเป็น อุ้ยน่ารักมาก
วิ
ดูสิ
พี่จู อ๋อจูไม่ชอบสไตล์นี้หรอน่ารักเอามา
เนี่ยได้ อันนี้ใส่ได้
ขนม โอ้มันโอ้เดี๋ยวหนูไปแล้วน่ารัก
ใช่แล้ว อ่า
ลูกค้าสวยนะดูสิอันนี้เป็นปักเลือก อุ้ยหวานเจี๊ยบ
นี่เป็นไอ้นี่เลยนะเนี่ย ที่เขาใส่ถุงเท้าขาวๆอ่ะ ที่เขาใส่เต้น
โลลิต้าใช่ปะ
ที่ใส่ถุงเท้าขาวๆลูกค้าจ๋าน่ารักมาก
สไตล์โลลิต้าแม่ เฮ้ย
ดูสิ
วินเทจลายวินเทจอ๋อนี่ของฉัน
อุ้ยขอโทษ
อันนี้ของ Uniqlo แน่เลยอันนี้ของโคเอ็นค่ะ โคเอ็น made in Tokyo
ดู
อุ้ยน่ารัก
Uniqlo ลูกค้า Uniqlo ค่ะ
อืมสวยมาก
สีดำอ่ะสวยลูกค้าแต่ลูกค้าจะเห็นยาก
เนี่ย นี่คือนี่ลูกค้าไปเลยคาเฟ่เนี่ยเขาใส่แบบเนี้ยกัน
14 บาทแม่ไม่ต้องคิดมาก
ต้นทุนคือต่ำมาก
14 บาทต่อตัวงานญี่ปุ่นด้วยมีแบรนด์ให้แม่ลุ้นด้วย
ลูกค้าเอาไปขาย ตัวละ50 ได้เลย
งานเซลล์ไม่ดูดเลยมีคนรับหมดแล้วเหรอคะ
ใช่ถ้าไม่ดูดแปลว่ามีคนรับไปแล้วมีคนกดไปแล้วนะคะลูกค้า
ลองเปลี่ยนรหัสอื่นนะลูกค้าเผื่อยังว่าง
ลองกดดูเพราะมันเป็นระบบดูดนะ
แม่ ได้อันไหนก็คุ้มหนูบอกเลย
อันไหนก็คุ้มจริงขายแบบราคาแบบไม่กล้าดูอ่ะ
คือแบบว่างงลูกค้าจ๋า ขายไอ้กระสอบที่เรารีวิวกันเนาะหาว่ามันไปอยู่ไหนอ๋อจริงๆคือไปเซลล์หมดแล้ว666 บาทแบบฮะไปแล้วเหรอ
ขายไปเลย นะแล้วส่วนลูกรีวิวที่มันใหม่ๆอะขี้เกียจเก็บหนูขายครึ่งราคาเลยแอดมินถามบอกว่า
ดู
อืม
ดูหรือยังราคาแบบได้ไหมไม่ดูเพราะว่าดูไม่ได้ดูแล้วทำใจไม่ได้ไม่ดูดีกว่า
ใช่
ไม่ดูดีกว่า เราจะไม่ค้างของนะคือเราขี้เกียจเก็บนะแม่เนาะนึกออกไหมของเราลงเกือบทุกวัน
อ อเดอร์ที่เราเซลล์กันนะคะ ลูกค้าคือเราเคลียร์ไปหมดแล้วนะ ตอนนี้เหลือแค่แบบที่เราเพิ่งจะปล่อยหลุดเนาะลูกค้า อีกวันหนึ่งคือเราส่งของเลยไม่มีดองของนะคะลูกค้า
ที่อยู่เสือดาว
ส่งวันจันทร์ถึงวันเสาร์ส่งทุกวันลูกค้า
ลองยังไงไม่ไหว
วันอาทิตย์หยุดขนส่ง1วันนะคะ แต่ว่าหน้าร้านกับ แม้สามารถเข้ามารับได้
อันนี้ของเอิร์ธค่ะ พี่มีอยู่แล้วนะบางทีหนูอาจจะไม่ได้ปริ้นแบรนด์เนาะ เอิร์ธค่ะ
สวยมาก น่ารักตรงนั้นลูกค้า
ส่วนลูกค้าคนไหนได้ถุงจุ่มแจกฟรีเนาะเดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวทุกอย่างให้มันเข้าที่จากผ่านงานเซลล์ในไลฟ์สดอย่างเงี้ยถ้าพี่ๆเข้ามาดูกันเดี๋ยวเราจะแจก
อันนี้แม่เคยชอบ
แจกกันให้ด้วย
ไปเลยนะคะมา
ดูนะแม่ต้อง
กดไล
ดูหนูโชว์
ชอบ
ค์กดแชร์ให้หนูกัน
งานก็จะแจกไปเหมือนกันเนาะแต่ไว้ให้มันเอ้ยพี่ชอบอันนี้ของแม่
พี่ชอบอันนี้ปะ
ขอเคลียร์ก่อนแม่
ขอเคลียร์ก่อนนะคะ อันนี้ของเกรย์ไออย่างอะเมซันลูกค้าน่ารักใส่สองตัวซ้อนได้บอกว่า
หวานเจี๊ยบ
ลูกค้าออกยาวเยอะดีเหมือนกันนะ
อุ้ยสวยมาก
ยาวเยอะเลยอ่ะพี่ไม่ใช่
ยาวเยอะนะ
ยาวเยอะเลย
ใส่ให้ดู
คือโรงงานนะบอกว่าขอขึ้นราคาหน่อยเพราะว่า
ยาวเยอะ
เดี๋ยวร้อนหลังๆมาจะใส่ยาวเยอะๆให้เขาเลยขอขึ้นราคานิดนึงเพราะฉะนั้นหนูขายราคา 1,990 ไม่ได้แล้วเพราะหนูพยายามยื้อมา2ล็อตแล้วนะคะ เข้าเนื้อแล้วก็ 2,500 ถามว่าได้กำไรไหมคือขายผ่านมือบอกตรงๆนะคะแต่ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะโรงงานบอกว่าเขาจะใส่ยาวให้เยอะขึ้นกว่าเดิมเนาะลูกค้า
ซึ่งยาวก็ขายได้แพงกว่าเดิมแม่
สวยซึ่งเนี่ยต่อให้ 2,500 ต้นทุนเฉลี่ยออกมาตกตัวประมาณ14 บาทกลมๆนะอุ้ยตกใจอะไร
นี่
โอ้ทำไมมันสะดุ้งแรงจัง
มุง
ดูมันพอมันรู้จักมันก็จะแบบเสียงดังลูกค้าดูเธอฉันชอบ
อะ ดูดิ สวยมาก
นี่อะไรลูก
อันนี้คือกระโปรงหนู
โอ้ยแต่
แล้วก็
อ๋อ
มันยาวเยอะมากลูกค้า
บวกกับข้าวต้มตะกี้
ออกยาวเยอะดีนะคะออกยาวเยอะ
สวย
มันต้องไว้ข้างว่าจูเนียร์หรือไว้อย่างเงี้ยหรือแล้วแต่เรา
แบบนี้นะ แบบนี้พี่
เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าหนูอวยยศเลอะก็มีไม่ใช่ว่านางแบบโอ้ยผ้าแบบ
อืม
คือเลอะก็มีเป็น
เต้าไว้ข้างอย่าง
ดู
ปกติ
เงี้ยเหรอ
ยาวกว่าลูกค้า
เออหรือว่าเขาใส่กัน
ไม่ใช่พี่กระโปรงกระเป๋าอยู่นี่
อ๋อเหรออ๋อ
นี่
วันนี้จะเสร็จไหม
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอะลูกค้า
มันน่ารักมาก ลูกค้าออกยาวเยอะนะ
อุ้ยตัวนี้เท่นะ ดูสิ
อันนี้โชว์แล้วเอามาทำไมเนี่ยแปะ
มันสามารถใส่เป็นแบบ
โอเค
เฮ้ยหนูจะต้องเอาไปถ่ายรูปรีวิวใหม่เพราะอัลบั้มเก่าเป็นราคาเก่าเดี๋ยวราคาใหม่หนู
งง
จัดการถ่ายรูปให้ใหม่นะคะใครรับลูกรีวิว
ใช่แล้ว
เอา
ส่งพรุ่งนี้เลยนะเอาแม่มาจากไหน
ตูดใหญ่ใส่นี่ดูนี่
เป็นเกาะอกก็ได้
หนึ่งตัว
ตูดใหญ่ใส่นี่เมื่อกี้บอก
อุ้ย
<laughs> ตูดไง
แกล้งน้อง ลูกค้าน่ารักมากสวยมากสีดำจีบแบ
มันมีข้างในป่ะถ้ามีข้างใน
ไม่มี
บดีๆสวยมาก ชีฟองอะค่ะลูกค้าเขาผ้าเบาน้องมีติดสั้นบ้างแต่น้อยมากจริงๆนะคะถ้าเทียบจากล็อตที่ผ่านมาเนาะ
ใช่
บุญ
โสภาใส่เลยโสภา
สวยมากนี่ลูกไม้สีขาวลูกค้าดูดิลูกคุณหนูไหมใส่ออกงานได้เลยนะคะอย่างเงี้ยซื้อมือหนึ่งอย่างน้อยต้องมี 250
ใส่แล้วอันตะปัดทะเย
ใช่ฉลุมันปักอย่างเงี้ยคือแพงมาก
อย่างเงี้ยต้องมี 250 ขั้นต่ำนะคะมือหนึ่งอะนี่ตกต้นทุนประมาณ14 บาทเท่านั้นพี่ขา
ถูกมากแม่เอาไปขายตัวละ50 ก็กำไร
เสเลยกระโปย
ญี่ปุ่นด้วย
เลย
นี่
ญี่ปุ่นด้วยนะ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ดอกกุหลาบป่ะเนี่ยไม่ใช่ ดอกอะไร
การชม
ดอกไม้ค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรอะผ้าเหมือนแบบ ผ้าแปลกมากเลยนะ มันแบบยืดได้ด้วยอะเป็นผ้าแบบตะข่ายตะข่ายน่ารักแต่เบา
นี่
อืม
ลำลูกค้ามองไม่เห็น
น่ารักนะลูกค้านี่ไง
แต่สวยมากทำไงนี่ Uniqlo ค่ะ
สวยมาก
silk ค่ะ อันนี้น่าจะ collab กับอะไรสักอย่าง
อืม
อะไรเองสองสองแม่หนูอ่านไม่ออกอะปารีสอะ
สวยมาก
collab กับปารีสอะอะไรสองสองเรเนซองเหรอ
นี่คอตตอนป่ะพี่ใช่ป่ะอันนี้คอตตอนป่ะ
Uniqlo ค่ะ อ๋อมีคน cotton มาด้วยนะ นี่ cotton มา cotton มาหนึ่งตัว29,000 เยน กี่พันบาทนะตัวเนี้ย พี่โต้ง พี่โต้งคูณให้น้องหน่อยตัวนี้
คุณเท่าไหร่คะ
29,000คูณ2.3ค่ะ29,000คูณ2.3เดี๋ยวดูตัวนี้กี่บาทกัน ยี่ห้ออะไรอ่ะ มือหนึ่งด้วย อ๋อ อันนี้มันเป็นเงินเกาหลี มันไม่ใช่เงินญี่ปุ่น อันนี้ของเกาหลีปะเนี่ย
กระสอบเท่าไหร่คะ
2,000ลูกเงินเกาหลีตอนนี้ rate เท่าไหร่พี่โต้งด้วยน้องหน่อย
กระสอบละ
2,500เหรอ
2,500 บาท ลูกนี้ลูกรีวิวรับ F ได้เลยเหลือ 23 ค่ะแม่
แต่ว่า ส่งพรุ่งนี้นะใช่จ้ะขอน้องไปถ่ายอัปเดตก่อนไปนอกว่า สีดำดูยากนะสับสนมากเลยมองไม่เห็น
Uniqlo ค่ะ
อันนี้เป็นผ้าคล้ายๆผ้าล่มไหม คล้ายๆผ้าเหมือนผ้าล่มผ้าเต็นท์เลยนะคะ สับสนญี่ปุ่นชอบทำอย่างนี้แหละบางทีเขาใส่แบบออกไปแบบหิมะ
เอ้ยสวย
น้ำไอน้ำใช่มันจะเป็นผ้าที่แบบว่ากันน้ำอ่ะ
สวยมากแบบ ไหลไปเลย
ใช่ เป็นเหมือนผ้าร่ม
อืมอืม
ติดยาวเยอะค่ะติดยาวเยอะมีลูกค้าถามอยู่ว่ารีวิวบ้างหรือยังติดยาวเยอะไหมติดยาวเยอะจ้ะ
เราไม่เยอะลูกค้าซื้อไปดูฮะโอม
ซื้อไปดูได้โสภาบอก
ซื้อไปดูได้
เงิน rate เท่าไหร่พี่โต้งเกาหลี
ได้พี่ 29,000 วอนเหรอ
เท่าไหร่นะ
29,000 วอน
29,000 วอนไปได้หรอ
688 บาท
ฮะ
ฮะ
688
688 บาทต่อตัวเอาไว้ยะ
อือหือตัวนี้สวย
หมดนะอันนี้เรียบร้อยเรียบร้อยก็มี
เฮ้ย นี่ ชีเซอร์
โอ้ใส่ยังไงอะลูก ใส่ไปเต้นกับผู้ชายเมื่อกี้นะ
เฮ้ยลงทายทางนี้ที่ไหนวะ
ผู้ชายลูกไม้นี่ใส่คู่กันได้เลย
ลงทายทางนี้ตรงไหนวะ
ใส่แบบแบมแบมอะ
มันมาจากไหนวะเนี่ย
ลูกค้าใครรับลูกรีวิวเหลือ
2,300 บาทค่ะลูกค้าถูกมาก
กับกระโปรงชีฟองนะคะลูกค้าน้องน่ารักมากติดยาวเยอะ
ดู
สวยนี่
ดีค่ะลูกค้า
อุ้ยดูแม่
ราคาใหม่ทำใหม่สวยนะคะลูกค้า ติดยาวเยอะดีใครรับลูกรีวิวที่แจ้งหนูนะเดี๋ยวหนูว่าไปถ่ายรูปรีวิวให้ใหม่นะคะ
สวยหายทางเลยรีบองไอ้รีบองอ่ะมันเอาของกูไปทางไม่หายไปเลย
สวยแน่นอนใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยจะส่งแจ้งพรุ่งนี้นะคะสำหรับลูกรีวิวนะขอบคุณมากเลย
ไอ้ไม่ได้วางไม่ได้ ไม่ใช่ของพี่คู่หนึ่งมันเอาไปทางหนึ่งก็หายไปทางหนึ่งอ่ะ
เขาไว้ใส่กับลิกกิ้งแน่เลย
แล้วเอาไปทำไมข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเอาไปทำไม